ขอบคุณสำหรับรีวิวนี้นะครับ วันนี้ก็อยากจะเอารีวิวหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นพี่ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่จังหวัดทางภาคใต้นะครับ เป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมกดทับเส้นประสาทนะครับ มาระยะเวลาประมาณ 3-4 ปีละนะครับ ก็มีอาการมึนหัวนะครับ แล้วก็มีอาการชาทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยบอกว่าไปทานยาโรงพยาบาลแล้วก็ทำกายภาพอยู่นะครับ ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอมาทานสารอาหารเรานะครับ ประมาณ 1 เดือนนะครับ พี่เขาก็พิมพ์มาบอกว่ามันดีขึ้นจริงๆครับ ผมเองต้องขอขอบคุณมากๆเลยเนี่ย ไปตรวจมาแล้วนะครับ กระดูกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้สำหรับใครที่เราไปฟื้นฟูหรือว่าดูแลมาหลายอย่างแล้ว แล้วเราก็เริ่มท้อใช่ไหมครับว่าแบบมันไม่เห็นดีขึ้นเลยนะครับ กินของตามอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็เยอะก็ไม่เห็นดีขึ้นเลย หลักง่ายๆเลยครับว่าถ้าเกิดเรากินมาเยอะแล้วมันไม่ดีขึ้น ก็แปลว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปนั้นเนี่ยครับมันไม่ได้ตรงกับอาการที่เราเป็นซะทีเดียวนะครับ วันนี้ผมมีสารอาหาร 2 ตัวนะครับที่เราสกัดขึ้นมาเพื่อเป็นการฟื้นฟูอย่างตรงจุดที่สุดเลยนะครับ อย่างตัวแรกเนี่ยนะครับเราจะใช้เป็นโปรตีโอไกลแคนนะครับ ตัวนี้เป็นสารที่นำเข้านะครับได้ trademark จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งโปรตีโอไกลแคนเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของคอนดรอยติน คอนดรอยตินเป็นองค์ประกอบของกระดูกอ่อน ถ้าสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือว่าสารตัวนี้เวลากินเข้าไปอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 90 ถึง 120 วัน มันจะไปกระตุ้นการเกิดกระบวนการสร้างกระดูกอ่อน ซึ่งนั่นแปลว่าเราไม่ต้องเสี่ยงที่จะผ่าตัด เพราะว่ากระดูกอ่อนเราจะเกิดการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ บางคนบอกว่าเราอายุเยอะแล้วมันจะฟื้นฟูได้หรอ ฟื้นฟูได้ครับ แต่ให้เวลา 90 ถึง 120 วันอย่างที่บอก รับทานอย่างต่อเนื่อง วันละ 1 เม็ดก่อนนอนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ส่วนมากเวลาคนไข้ที่เป็นกระดูกทับเส้นมักจะมีอาการปวดร้าวตามแขน ตามขานะครับ อาการปวดร้าวแล้วเกิดอาการชาเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นประสาทเสียหาย ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้มันจะเกิดอาการแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นให้กินตัวนี้วันละ 1 เม็ดก่อนนอนเหมือนกัน ตัวนี้จะเข้าไปฟื้นฟูเส้นประสาททั้งระบบเลย ตั้งแต่เส้นประสาทในสมอง เส้นประสาทที่ไขสันหลัง อาการชาจะเบาลงตั้งแต่เดือนแรกนะครับ คราวนี้สำหรับท่านใดที่มีอาการดังกล่าวอยู่ ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อม กดทับเส้นประสาท หมอนรองกระดูกเอวเสื่อม กดทับเส้นประสาท ทักเข้ามาปรึกษาเราก่อนได้นะครับ เราขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับโรคประจำตัว หรือว่าเกี่ยวกับอาการที่คุณเป็นอยู่นะฮะ จะได้จัดสารอาหารที่ดูแลให้ตรงจุดมากที่สุดนะครับ โทรเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้ได้เลยครับ